ไปไป
ขณะนี้เล่นชิงช้า
ไม่ต้องกอดแน่นๆนะคะ ไม่ต้องเกรงอ่า
โอ้
ดีเลยดี ยอดสุดยอด ถ้านั่งนั่งหนักเข้ากัน
ไอ้บีโชว์หน้าหน่อยบีโชว์หน้าหน่อย ยอดครับ
พอแล้วพอแล้ว
อย่ากลัวอย่ากลัว
ยังไม่ถึงตอนน่ากลัวเลย
พอแล้วพอแล้ว ยังนะคะ
สุดยอด
นั่งเข้ามาครบเขาหน่อยครับ
ห้ามร้องครับห้ามร้อง
นั่ง นั่งให้มันครบๆหน่อย
ไม่เอา
ยังยังไม่คุ้มเลย ยังไม่เจอตอนหวาดเสียวเลย
พอแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด
แล้วมาแล้วก็ต้องตัดนะครับ
ใช่
อ่า
มันต้องอีกทางหนึ่ง
ไป
ครับ
โอ้โห บื้อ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  มามามุมกว้างหน่อยถอยถอยถอยมุมกว้างหน่อย
ก็กีฬาได้ลงมาดิ หัวเปียกหมดเลย
เปียกกางเกง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอดยอด
ถ้าคุณกลัวให้ไว้ทีหลัง
เล่เล่เล่ วู้ฮู้ สุดยอดเลยครับ
เออ
แท็กเมาให้ไว้กินเบียร์
ขาหมูผมขาหมูผม
เอาละเนาะเดี๋ยวมันจะ ปวดแตกเลย
ขาหมูผม พอละพอละ
ไว้แน่นๆนะคะ
เอาทางไหนก่อน
ปล่อยนะครับปล่อยนะครับ
ก็เอ้ยมันก็ กอดดีๆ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 วัดกอดดีๆ ระวังหัวโขก
ไม่แรงนะครับ
อย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวมันตีหัว
กอดดีๆลูกกอดดีๆช้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยวแตกว่ะวะเฮ้ยเยี่ยวแตกว่ะวะ
อยากตายกูมู อย่าไว้แน่นๆนะครับปล่อยแล้วนะ
ยอดเลยแอร์บัส
เสียวอยู่เล่นประจำอยู่
ไม่กลัวแต่หน้าเหลือง
โอเคครับสนุกดีครับ
ใจสั้น
มาดูเนี่ยฮะ <coughs> มียิงธนูด้วยที่บ้านสันติชน เรายังอยู่ที่เดิมฮะ ตอนนี้คือมามาเดินเล่น นะฮะ ดูบรรยากาศรอบๆวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮะ ดูตรงตรงยอดเขาตรงนั้น ก็จะมี นั่น หมอกสายหมอกลอย ลอยเลาะริมไหล่เขา สวยฮะ
就这一句话，蒋介石马上第一反应就是蒋介石，
ก็เป็น หมู่บ้านจีนยูนานฮะ
你敢跟老子平起平坐？你敢另起炉灶？你吃了豹子胆啊！蒋介石马上把他调回去以后，很快就把他调回来，调回去就把他像张学良一样软禁，软禁了。你说还有什么了？啊，最后就由柳元麟来接替他的职务。那么在这个时候，就他们开始大面积种植鸦片，啊，弄毒品。在六一年的时候，周恩来访问缅甸，你知道吧？周恩来访问缅甸，因为中华人那个时候还没有什么建交国家，
นี่ก็เป็น คำบรรยายฮะ
你想问访问可以，但是你必须，
ความเป็นมาของกำลังทหารจีน
你必须要
คณะชาติ
解放军进入缅甸，绞杀国民党三军，
การรวมพลที่เมือง
啊，所以说周恩来就答应了。
ศาสตร์ และ
访问缅甸以后，
โจมตียูนาน
解放军就第一次进的时候，周恩来、毛泽东、朱德都签了有字，二十公里，二十公里，
เป็น คล้ายๆหอจุดหมายเหตุนะครับ มีเรื่องเล่า
不允许越过这个红线，只允许进入二十公里，
มี ประวัติความเป็นมา
对吧？后来以后，第二次就不一样，第二次都进入金三角大气里去了。所以说国民党，你知道国民党军队，别的军队不害怕，唯独害怕军队，
นี่คือรูปภาพเก่าๆฮะเริ่มสร้างศูนย์วัฒนธรรมในปี
就国家有
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
那么这样以后呢，到
ถ่ายภาพศูนย์วัฒนธรรมจีนยูนานบ้านสันติชน
六零年、五三年撤，因为他那一句话，五三年
นี่คือสมัยเริ่มสร้างฮะ
到五四年撤了一次军，撤了七千人；
สมัยเริ่มสร้างแล้วก็มีร้านอาหาร
六一年又撤了一次军，
จีนยูนาน ก็จะมีอย่างที่ผม
七千，撤完以后就彻底不管了。
พาไปกินนะฮะ ขาหมูยูนาน
对呀、啊，
มันโถ
四国会议嘛，美国、泰国、缅甸、
ผมไม่รู้นะใครจะว่ายังไงแต่ผมบอกเลยอาหารที่นี่อร่อยฮะ
四国会议在巴黎召开，就是协调这个撤军问题。
คุ้มค่า
到边境线由泰国军方运到清迈，
มื้อที่ผมกินนะข้าวสองโถเมื่อกี้เนี่ย น้ำขวดลิตร
第一次撤七千左右，第二次又是七千多，
หมดไป หกร้อยกว่าบาท
两次七千多以后，台湾就彻底
หกร้อยต้นๆฮะจำไม่ได้
不管了以后，他们就开始进入泰国这个边境，泰国人不愿意进去买东西，买东西都
คือปลายเนี่ย ก็ ยังมีมนอยู่นะฮะ ใครจะว่ายังไงก็ยังผมก็ยังว่ามันมีมนอยู่ มากี่ครั้งกี่หนก็ยังโอเคอยู่ ที่ผมถ่ายให้ดูในวันนี้คือมันก็มีเยอะแล้วครับคลิป แต่ที่ผมถ่ายมาเดี๋ยวนี้เนี่ย คือ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าปัจจุบันนี้ปายเป็นยังไงละ
พี่แอร์เลยแล้ว
ครับปายเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ยังบูมอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย หลานชายฮะน้องคอส สู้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  เก๊กหล่อไหมลูกเก๊กหล่อเก๊กหล่อเลยสิแหมสุดยอด สุดยอดเลยสุดยอด
อ่า
ไปตามพี่แอร์ไปลูกจับดีๆ
ไปเลย ตามพี่แอร์ไปเล
แอร์บัส
ย
เดี๋ยวนั่งเอียงหรือเปล่าล่ะพี่ทอนนั่งเอียงไหมน่ะ
แอร์บัส แหมสุดยอดครับ
เออเธอพูดดีๆลูก
นั่งตรงแล้วครับตรงแล้วไปเลย ก็เป็นความสุขของเด็กๆฮะ นะก็ดูเนี่ย เนี่ยครับดู ดู ก็เป็นบ้านดินนะฮะ บ้านดิน ก็เป็นบรรยากาศดีๆฮะเหมือนเรามาเมืองจีนเยอะย่อยๆก็ มันเป็นโอกาสที่ดีว่า เราได้มาเนี่ย ก็ถือว่าดี ได้มาเห็นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกำกำแพงเมืองจีนจำลอง ก็ไม่ใหญ่โตอะไรมากมายฮะเล็กนิดเดียว แต่ก็ถือว่า ได้ทำได้สร้างไว้ให้เราได้เห็น ประเพณีเขา ครับ ก็ดีกว่าเราไม่ได้เห็นนะฮะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเมืองจีนก็เที่ยวไทยเนี่ยนะฮะ เที่ยวไทยก่อนว่า วัฒนธรรมเขาก็มี มีอะไรยังไงก็รู้ๆกันนะฮะ เราก็จะได้เฝ้าศึกษากันไป ส่วนในนี้ก็จะเป็นร้าน ชาฮะ ข้างบนก็เหมือนกันฮะก็จะเป็นที่ถ่ายรูปอะไรแค่ แต่ผมไม่ไม่ไม่ขึ้นนะฮะต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวพามาเดินดูร้านขายชา ก็มีทุกอย่าง มีของที่ระลึกมีของที่ระลึกมีบวยมีอะไรฮะ ครับผม หน้าฝนนี่เงียบไหมครับ
เงียบค่ะเงียบ
เงียบมากไหม
เงียบมากค่ะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ชาไหมคะ
ครับ ก็อย่างที่เคยมาฮะ ผู้คนอัธยาศัย ดีเหมือนเดิม ก็ มาลองชิมชากันครับ มีชาชิมไหม
นี่ค่ะ
อืม ก็ลองชิมชาดู
ให้ปะโกทำให้ค่ะ
ครับ พี่เขาบอกว่า หน้าฝนนี่ก็จะเงียบนิดหน่อย
เงียบเงียบเยอะเลยค่ะ
อ๋อเงียบเยอะเลยใช่ไหม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรฮะรอหน้าหนาวเนาะกี่เดือนสามเดือนไหม
อืม
หน้าหนาวสามเดือนสี่เดือนเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมที่ได้
ใช่ค่ะใช่
มันมันเงียบเงียบเดี๋ยวนี้นี่พูดถึงหน้าหนาวก็ยังก็เงียบกว่า
ไม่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 ค่อยคึกคักเหมือนแต่ก่อน
เนาะ ใช่อยู่ ไม่เหมือนสิบกว่าปีเอ้ยแปดปีก่อนเนาะ ครับตอนนั้นบูมมากผมมาทุกปี
ที่ไม่มีที่จอดเลย
เออใช่แต่ทุกวันนี้นี่หน้าหนาวก็ช่างก็ยัง
ใช่ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเมืองไทยแหล่งแหล่งท่องเที่ยวเยอะอืมก็เลยกระจายไป
คือเขาไปบูมเนาะ
ใช่ค่ะใช่
บูมบูมเป็นที่เป็นที่ไป
เป็นที่เป็นที่ไป
ครับมีแต่ก่อนก็สมัยก่อนก็แม่สลอง
ใช่ค่ะใช่
ครับแม่สลองเสร็จก็มาที่ปาย ปายแล้วก็ไปเชียงคานแล้วก็ตอนนี้คงเป็นน่านนะนะครับ
น่านเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่เหรอคะ
อ่าใช่ก็
เป็น
กำลังบูม
อ๋อเป็นยังไงบ้างอะคะมันเป็นธรรมชาติเหรอคะ
ก็ก็กำลังเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อน่านนี่วัดเยอะเหรอคะ
ครับวัดสวยเยอะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
วัดศรีพันต้นวัด
น่าไปทำบุญ
ภูมินทร์วัดอะไรเนี่ยสวยครับ
อ่า
กลางคืนเปิดไฟใส่นี่สวยมาก
อ๋อ ดีค่ะจะได้กระจายได้
<laughs> ใช่ครับ เป็นคนที่นี่เลยไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่เป็นคนที่นี่เลยค่ะ
เออครับผม ก็ถ่าย YouTube ฮะ YouTube แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยว
อ๋อได้ค่ะได้
<laughs> ก็ผมมามาปลายเนี่ยปีครั้งแรกเลยเนี่ยปีห้าศูนย์
ปีห้าศูนย์
ครับครั้งแรก
อืมอืม
ก็ถามว่า ดีไหมดีนะผมชอบนะแต่พอปีห้าสามเริ่มละถอย
อืมใช่ค่ะใช่
นะครับคล้ายๆคนมาเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ เดี๋ยวรอชิมชาครับ เพราะว่า ชา คนไม่ค่อยอยู่อะเนาะก็ไม่ได้เสียบ น้ำร้อนไว้ <laughs> คนไม่ค่อยเยอะฮะหยุด
ใช่ค่ะ
หยุดวันแม่สองสามวันนี้ก็คนก็ไม่ค่อยได้กลับแหละครับเพราะว่า
ระยะทางด้วยมันมันเออสั้นเกินไปอืมสั้นเกินไปใช่
มัน เออทางมันทางมันยากแล้วก็หน้าฝนหน้าฝนบางคนขับรถไม่เก่งก็ไม่ไม่ไม่กล้าใช่ครับ
ไม่เก่งนี่อย่าเสี่ยงเลยใช่ค่ะใช่
พอขับรถมาไปก็ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายยากไหมก็ไม่ยากสำหรับคนที่ที่ขับรถเก่งอะนะฮะ
ถ้าใช่ถ้าคนที่ขับรถคล่องขับรถเก่งชินทางนี่โอเค
ใช่ กล้าแล้วเนาะ
อืมค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าคนที่เขาแบบมาจากต่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาไม่ชินทางนะคะทางโค้งเยอะ
ใช่ฮะผมก็มาขอนแก่นนะแต่ผมมาบ่อย <laughs> ครับมาตั้งแต่รถเก่าๆจนเออรถดีขึ้นอะไรมา
อ๋อถ้ามาบ่อยนี่
มาแบบลำบากกลับมาแบบสบาย ก็หวังว่าปีนี้น่าจะบูมอะนะฮะ
หวังว่าค่ะ
หวังว่าฮะขอให้เป็นอย่างนั้น
มากินชาอูหลงน้ำค้างที่ขึ้นชื่อของปายนะคะลองชิมดู
ครับผม ครับ ตัวนี้ชาอะไรนะฮะ
อูหลงน้ำค้างจะมีกลิ่นหอมของมะลินะคะ
อูหลง อ๋อ ครับผม
ตัวนี้จะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ
โอ้หอมฮะหอมจริงๆหอมหอมมาก
ช่วยล้างไขมัน มีกลิ่นหอมของมะลิค่ะ
อ้าวกลิ่นกลิ่นมะลิหอมชื่นใจจริงๆ <laughs> สงสัยต้อง คงไม่กินแล้วมั้งดมกลิ่นก่อน ก็เดินทางมามาถึงตั้งแต่เจ็ดหกโมงกว่าก็อากาศเย็น
นี่เป็นชาอูหลงโสมนะคะ
ครับ
อูหลงโสมกินได้
โอ้ใช้ได้ฮะ
ตัว
รสชาติดี
นั่งพักก่อน
ครับผมขอบคุณครับ อ่า นี่ไม่ค่อยหอม แต่เป็นเป็นเป็นชาทั่วไป ผมว่าก็โอเคนะ ถ้าเป็นบรรยากาศเย็นๆนะฮะ อุณหภูมิหนาวๆ ได้ชาสักแก้วนึงสุดยอดฮะ เพราะว่ากินชาเนี่ยมันกินได้เรื่อยๆ ถ้าเป็นกาแฟเรากินได้ตลอดไม่ได้ ต้องห่างๆถ้าชาก็กินเรื่อยๆ แต่บางคนถูกก็ดี บางคนไม่ถูกก็ไม่ดี โอเคครับ ชาชาอันแรกนี่ชามะลิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นของมา
ขายยังไงฮะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นร้อยห้าสิบเองที่ชงให้นี่เป็นยอดชาค่ะ
อืม
เป็นตรงนี้นะคะ
เท่าไหร่ฮะ
ต้องสองร้อยห้าสิบค่ะ
อืม มีแต่เล็กๆแค่นี้ใช่ไหม
เอามีไซส์เดียวจ้ะ
โอ้โห ครับผม
มีไซส์เดียว
ก็ใครได้ผ่านมาก็แวะ
ค่ะแวะร้านได้นะคะ
กับ พี่แก ครับผม ก็โอเคดีนะฮะ ไปฮะ เดี๋ยว ผมออกจากที่นี่ก็ไปดูว่ามันมีอะไรเที่ยวต่อ ที่ที่ปาย ถามว่าผมมาบ่อยไหม <laughs> ก็มามาบ่อย แต่ก็มาที่เดิมๆ แต่ที่ใหม่ๆก็ก็ยัง แล้วนักท่องเที่ยวจีนก็ก็มีนะฮะเนี่ยฮะ นักท่องเที่ยวจีน ครับผม คนจีนมาเยอะฮะช่วงนี้ ครับโอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ครับผม